ถ้าขึ้นว่าจีนอุดรน่ะ คุณก็น่าจะได้ตังค์อยู่นะ
หนึ่งศูนย์
ถึงว่ามันจะเป็นหัวปุยลอยนะ แต่ก็ได้ตังค์นะ จำเมียบจำมับนี่ละบางวันหนึ่งหัน นี่ละบางวันหนึ่งหัน
ศูนย์หนึ่ง
นี่ละ โอ้ สูสีสูสี
หนึ่งศูนย์
จำมับ โอ้โหพี่นก
เดี๋ยวครับ
ปาดหัวไหม ไม่ธรรมดาแล้ว
ศูนย์หนึ่ง
ง่วงแล้วครับ คือข้างในเขาไม่ง่วงแล้วข้างนอกง่วงแล้ว
เปลี่ยนทรง
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่พี่เบิร์ดตัวเนี่ยเสียง
ง่วงกันหมดแล้วครับ
สุดยอดก็ดีพี่
บรรยายแรงๆหน่อยแต่ได้ยินเสียง
เงียบหมดแล้ว
ศูนย์
มันต่างคนก็ต่างเอาแล้ว ปลาเก่าให้โอ้โหพี่นกไหม อ๋อหัว แรกๆตีผิดว่ะมาเที่ยวนี้ก็ตีดีครับเนี่ย
ศูนย์หนึ่ง
เรียบร้อย เอาระเบิดมากิน
ได้แต้ม
นี่
สอน เด็กมาตัวเด็ก
ถึงคือเขา
เสมอเสมอนี่ห้าห้าร้อยพอพี่ ห้าร้อยนะ
เอ้ากินข้าวเจ้ามันก็มี
อายุไม่พออีกห้าร้อย บอสสรุปพี่ติดติด เออโอเค
ผมมีของมี
พร้อม หนึ่งเท่า
เอาเลยไปกิน
แต้ม
เดี๋ยวลูกพี่น้องไม่ได้ดิ พี่น้องเขาไม่ตี
หัวกองแก๊ง
ก็ตั้งแต่แกเตะไก่บอลมันก็ยังไงบอล
พร้อม สองหนึ่ง
เอาเลยไปกิน โอ้
วันนี้วันนี้
เออ เอาระเบิดไปกิน
ชุดนี้สามร้อยครับนี่ไอ้นี่สองอันอันนี้อันหนึ่ง
โอ้ดอกนี้คือผมจำมาแก
คิดแล้วสั่ง คิดเลย
สามหนึ่ง
พี่ครับ ขอยับครับ เอาระเบิดไปกิน
หนึ่งสาม
อา
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่ง
เปลี่ยนทรง
ก็ เข้าเงินเยอะเนาะเมื่อกี้ กดดัน ก็เข้าเงินเยอะกดดันผิดบ้างที่เหลี่ยมผิดมั้งอันนี้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่สบายสบาย
ดี
เอาผมเอาเอง
สอง สาม
โอ้ย อ้าว เอาไปไปกิน เอา
แต้ม
เดี๋ยวบอกให้ผมเอาเดี๋ยวพี่เอาเอง พี่มั่วนะ ปล่อยผมถึงโป่งเดี๋ยวเปิดเองเปิดเอง เดี๋ยวจะกล้าดิ คุยกันก่อน
เปิดให้เปิดให้
มันที่เขาไม่ทัน
สอง สามเท่า ออกเปลี่ยนทรง สามเท่า สามเท่า
โอ้
แจ้งตัวไหนแล้วพี่เน
สี่สาม
ยกยกเอ๊ะจิ้มเลยนะ
ได้แต้ม
เกียดอีกแล้ว
อืมอย่าเพิ่งออกปากสิ
เอออาการมันเหมือนวันนั้นเลย
นิ่งไว้ก่อน
อาการเหมือนเหมือนสนามพยัคฆ์เลย
<laughs>
ห้าสาม
ใช่ไหมจะนั่งขึมเลยใช่ไหม
เออ เออ
ไม่ตึกคืนเลยเลย โอ้แต่ก็ยังไม่แพ้นะ
เหมือนสนามพยัคฆ์เลยอาการ
ก็ยังไม่เพีย
แต่ก็ยังไม่แพ้
สามห้า
แค่แต้มนำไม่ใช่ว่าแพ้แล้ว
เอาระเบิดไปกินพัดเขาให้
ติดเกียร์
ได้แต้ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เกียรติเจ้าบ่ต้องย้านหรอก
มันก็พอเตะกันเนาะสองที ก็พอเตะกันเนาะ
อืมบ่ต้องย้านเจ้าแต่เบิ่งโลดเจ้าสิได้เงินเฮ็ดนี่ เจ้าสิได้เงินอ้าย
ดูยาวๆนะ
เชื่อผมนี่
เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์
ใช่จริงๆด้วย
แบกไม่เคยที่จะทำงานในห้องแอร์
นี่ไงเราเตะกับครูก้อง
แบกเสาแบกกระสอบตลอด
ครูก้องต่อสองหนึ่งไง
<laughs> ใครต่อ
สี่ห้า
ครูก้องไง ครูก้องจะต่อสองหรือสองหนึ่ง
ได้นะ
แบกอีกอะ
ฮะ
<laughs> เจ็บแบกอีกเหมือนเดิมอะ
เตะสนามนี้น่าจะได้อยู่นะ
เอ้า
เปลี่ยนทรง
เตะสนามแบบนี้น่าจะได้อยู่นะ น่าจะไหวอยู่นะ ครูก้องเนาะโอเคตกลงครับ เอาครูก้องต่อสองหนึ่งไง
ให้กูกล้องไปเตะป่าชาติที่สิบหกเนี่ย
เออ
เบียร์สามขวด
โอ้ไปไกลพ่อสามก่อน
<laughs>
พร้อม
เอาปีนึงก็ได้กวด
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับผม ว่าไงครับผมลูกนี้บุรีรัมย์นี่แน่ บอลโกโกวาเออดีมากเลยพี่เออน่าสนุกดีเลยที
ใส่ดิลูกพี่ใส่
นี่แน่
เปลี่ยนทรง
เออต้องให้เสียง ต้องให้เสียงเบิร์ด ดังอ่ะ
ก็บอกให้พูดดังๆนะ
เออ พี่นกไม่คึกคืนเลยอ่ะ
อันนี้พูดอยู่ในคอมันไม่ได้ยินเสียงเลยไหม
เจ้าท่านตามผมนี่
สี่ห้า
เสมอกันได้เลย
เอาไหมไหมเอาไหมไหม
แม่นบ่อืม
อีหลี
แก้มนะพี่นกแก้มนะเกี่ยวหน่อยพี่จึ๊กเข้าไป
อืมเสมอกันเลยต่อกันเนี่ย
มึงไม่หยอดพ่อมันเลย
ไม่นานนะ
อ๋อ
พี่นกพี่นกพี่นก
ถ้าเสมอเลยเลย
ขามยาวไอ้กิน
เนี่ยไอหนึ่งถ้าอ่านเหลี่ยมหัวไอหนึ่งอ่านขาดหมดนะ ใช่ไหมคุณโจ ถ้าอ่านเหลี่ยมหัวไอหนึ่งอ่านขาดหมด ใช่ไหมการเป็นหัวอาชีพ
พร้อมครับ ห้าเท่า
เสียไรแล้วเทีย ไอ้กูขึ้นเนี่ยเทีย คู่นี้เสร็จกลับไปพี่
สอง ห้าเท่า
เดี๋ยวคู่นี้นะพี่กลับพี่จะกลับเลย นี่
เออ
เออมันเล่นเหมือกันได้นี่
ไม่แกตีเตีติดเกี่ยวมันทิ้ง เออเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่หนึ่งแกไปแก้เกมแล้ว
นี่นี่ได้ตังค์แน่นอน
ห้าเท่า
ให้ไปแก้เกมไหมเดี๋ยวมาอยู่ข้างหลัง
ตัวแก้เกม
เล่นเล่นช่วยตลอดเลย
เล่นแบบกระซิบเลย
เขาไม่ซีเรียสนะ ดูแล้วเล่นเกม
นี่ง่าย
ไอ้ที่มันเป็นคนเล่นเล่นตะกร้อแล้วยิ้มอยู่ตลอด ดูไม่ซีเรียสเนาะ
ห้าเท่า
อึ๊บโอ้ยเรียบร้อยมึงเด้อลูกนี้มึงเด้อมึงเด้อจำมับ นั่นเห็นบ่ จำมับ
นี่
พร้อม ห้าเท่า
เรียนต้นได้หน่อยๆเนี่ยมายังน้ำเก่าโอ้ปลาร้อนอยู่เฮียน ปลาร้อน
ได้แต้ม
อยู่บ่ได้แล้ว
เสมอได้แล้ว
ว่าพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกได้แล้วพี่เลี้ยง
โอ้ถึงขั้นต้องเทรนเลยว่ะ
พร้อมลงข้าง
เออมันร้อนมันร้อน
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
ก็ลมมันเย็น
ว้าว
ได้แต้ม
เหลี่ยมสองก็น่าเล่นนะ หนึ่งข้ามหัวจีนข้ามเขียว
ตัวแรกปีนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกอย่างเดียวไปเนี่ย
บอสก็เสียดาย
แล้วเขาเขาผูกกันสองแผลตินี่
เออไอหนึ่งแก้เกมไม่โอ้
เขาผูกกันสองแผลติ
ออปชั่นหนึ่งก็ฝั่งนั้นขามขามเขียวก็
หึ
ฝั่งนั้นขามเขียวฝั่งนี้ขามหัว ขามหนึ่งหนึ่งขาม
พี่เหรอ พักพี่แล้ว
พร้อม เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้า
ตะกร้อ
เมื่อกี้ไม่รู้จะยกไปไหนพี่จะตีไหน จะตีได้หมดแล้ว
พร้อม แปดห้า
แปดต่อห้า บอส จีดูดอน แอะเออดีมากแบบนี้ เอาไปเอาไปเอาเข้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 าไป
พร้อม
แต่มันเล่นบ่ซีเรียสดีเนาะทางนั้นเนาะ
เออ
เล่นบ่ซีเรียส
ดูจากการเล่นของจีนนะจีนไม่ซีเรียสนะ
เออ
แต่แต่ก็ทุกแมตช์นะ
แม่นบ่
ใช่
กาวัดดิ
ผมมองอย่างนั้นคือ ไอ้จีนจะยิ้มเวลาเล่น คือ วันนี้ผมก็มองมันมีเรื่องสนายแต่ไม่มีนะ ดูนะก็มันก็เล่นของมันดีๆเลย
พร้อม ห้าแปด พร้อม หกแปด
ว่าไงลูกนี้นี่แน่ นี่ เอาโดนเกี่ยวว่าไงลูกนี้ แอะเออเอะเร็ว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  แอะแอะเออ
เปลี่ยนเสร็จ
ยก
กล้องคือกล้องไอ้
ยกท่าอะไรเราไม่ได้ท่า
คือกล้องเนี่ย เปิดสร้างรายได้ดาวยัง
เปิดดู
แล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตามครบหมื่นยัง
เก้าพันเก้าเก้าพันแปดประมาณ
คือมันมีผลนะ เพราะว่าผมเห็นไอ้นั่นอะยอดผู้ติดตามครบหนึ่งหมื่น โฆษณามันบอกว่ามันไม่ให้ไอ้
โดนแดงบอก
ใช่เราต้องเราต้องเปิดเปิดตอนที่ว่าเราครบหมื่นเขาบอกนะ ตามที่ว่ากลุ่มมันในกลุ่มมันคุยกันนะผมเข้าเข้าไปอ่าน อันนี้ผมก็ไม่รู้นะต้องรอดูกูกล้องอ่ะ ว่าจะเป็นไง
ไม่งั้นถ้ามันโดนกับให้มันโดนไปครับ
สอง
ก็ปล่อยตีไปปะปล่อยตี
แปดหก
โดนทุกแผล
ไปเดี๋ยวมันกับ
ใช่ไหม
ประมาณเดือนนึงครับเดือนกว่า
ตอนนี้ที่เก้าต่อหกครับ
หกแปด
หกต่อแปดครับ แอคเข้าไปเรียบร้อย เออไม่เสียคุณเสียเองแบบนี้
ออกมา
เดี๋ยวเอาไปทำอะไรนะ
โอ้ยอยากร้องเลยได้เกียรติ อยาก อยากร้องเลยเนี่ย ต่ออะไรหนอต่ออะไรหนอ
แล้วครับเนาะบ่อย
พร้อม เจ็ดแปด
ณเวลานี้ ตีสาม คุณก้อง รอ
ออก
ตีสาม ก็ยังอยู่ที่นี่
พร้อมครับ แปดเท่า พร้อม แปดเท่า
แปดต่อแปด
ออก
ละ เขาบอกว่า
เราเราตีได้เปรียบเยอะ ตามเกมไปชนะ
พี่เกียรติพี่เกียรติ ดูสิมวยน้อยเขาทำ
พร้อม
อะไรกัน
เขาไปกินแต่เขาอ่ะ
เก้าแปด
เขาออกโฆษณาผมอยู่เขาไปเก็บมาแล้วเขาว่า
เออแล้วที่บอกให้จีบให้เรารู้
ออก
เราบอกว่าให้กีบไหมฮะกีบไหมไปกีบ เฮ้ยแล้วเราไปถล่มเลยเราไม่ต้องบอกเขาเก็บ
พร้อม สิบแปด ตะกร้อ
แกกินอยู่แก
พร้อม สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ เวลา เออ
เสียเสียบอยได้ชกดูไหมเสียบอย
อยู่ไม่ดีหรือเปล่าวะ เฮ้ยเจ๊
แปด สิบเอ็ด
มึงอย่างนี้หรือเปล่า ฮะ
ได้แต้ม
มีหมอเข้าใจแล้ว
เข้าไปจ่ายเงินเขาด้วยนะเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
นั่นกูไม่เอาหรอกถ้าถ้าให้กูเสียตังค์นะกูนอนที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวกูไป ไม่เป็นไรกูพูดเลยถ้าใจกูไปเสียตังค์ดูตะกร้อนะกูนอนอยู่บ้านดีกว่า
พร้อม
แล้วกูจะกูกูจะกูจะมาขอนแก่นแล้วที่เกิดกูไปกรุงเทพดิ
เก้าสิบเอ็ด
เออ
ได้แต้ม สิบ สิบเอ็ด ได้แต้ม
เอ้า เอ้านิ่ง นิ่ง ทำเป็นนิ่ง
พร้อม สิบเอ็ดเท่า พร้อม สิบเอ็ดเท่า พร้อม สิบเอ็ดเท่า
อาดโอ้
ลูกเหรอ
พี่นกผ่านหน้านี้บ่อยๆนะ
อ๋อ สิบเอ็ดเท่า
ห้าสี่ต่อห้าสี่เสิร์ฟต่อห้าสี่ เอาอย่าเอาอย่าแล้วไก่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 แล้ว
ขอตะกร้อแรก
การ การเฮ็ดเพจนี่กว่าสิ กว่าสิขึ้นฮอดเทื่อละหมื่นคนนี่มันลำบากอีหลีนะครับ
พร้อม
เรียนครับ
แค่เกม
แต่ว่าถ้ามีคลิปโดนใจยักคลิปเด้อ
สิบสอง
โอ้โหสองสามพันนี่เข้าเดียว
สิบเอ็ด
เรียน
ผมผมเคยเฮ็ดเทื่อแรกมือหนึ่ง กดถูกใจกดติดตามมาสองพันกว่า
โอ้ยผมได้มาทีละสี่พัน
สิบสามสิบเอ็ดเกม
ดีป่ะ
เกมนะครับ สิบสาม
ตามคืน